สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะพามาชมลูกนกปรอดกันอีกแล้วนะคะ ที่หน้าบ้านของเราค่ะ เราจะแอบไปดูนะคะ ตอนนี้แม่เขาก็อยู่บนต้นมะม่วงด้านหลังเราเช่นเดิมนะคะ เดี๋ยวเราจะให้ดูแม่เขาก่อน แม่เขาก็บินอยู่แถวต้นมะม่วงแล้วก็ต้นจำปีหน้าบ้านนี้แหละค่ะ ตอนนี้เราก็จะแอบมาหาลูกเขา อุ้ย ขนเต็มตัวแล้ว ขนเต็มตัวแล้วเพื่อนๆ น้องโตแล้วนะคะ น้องโตมากแล้ว เป็นสาวแล้ว หรือเป็นหนุ่ม เป็นหนุ่มหรือเป็นสาวคะลูก ยาเอ๋ ขอจับเล่นหน่อยได้ไหม จับเล่นได้แล้วนะเพื่อนๆ อีกไม่กี่วันน้องจะบินหนีแล้วนะคะทุกคน เต็มรังแล้วค่ะ สวยมากเลย สวัสดีค่ะลูก ขอจับหน่อยได้ไหม โอ้ย น่ารักมากเลย น่ารักมากเลยค่ะ เสียดายมีแค่ตัวเดียวเนาะ แต่ถ้ามีสองตัวป่านนี้ก็คงจะล้นรังออกมาแล้วค่ะ แต่ทุกครั้งที่เขาเคยมาทำรังเขาจะได้สองตัวนะคะเพื่อน มีงวดเนี้ยที่ได้ตัวเดียว อาจจะมีอะไรทำไข่เขาหายไปฟองหนึ่ง อันนี้ไม่แน่ใจนะคะ เพราะว่าเขาก็ศัตรูเยอะอยู่ค่ะ เป็นลูกโทนเหรอลูก อยู่เย็นเป็นสุขนะคะ ขอให้เติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่แข็งแรง ท่องโลกกว้าง สร้างครอบครัวใหม่ ขยายพันธุ์เยอะๆนะคะ ตาใสมากเลย โอเคแล้วเพื่อนๆ คลิปนี้ก็น่าจะเป็นคลิปยาวแล้วเนาะ เราก็พูดไป น่ารักจริงๆเลยอะ แม่เขาก็อยู่ด้านหลังนะคะเพื่อนๆ เขาก็ส่งเสียงอยู่ด้านหลังค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ อยู่บนต้นมะม่วง ก็บินไปบินมาอยู่แถวต้นมะม่วง ตรงไหนอะ นั่นเห็นไหม เห็นไหม อยู่แถวๆนี้แหละ เขาไม่ไปไหนค่ะ โอเคนะคะทุกคน คลิปนี้ก็เท่านี้นะคะ คลิปดูลูกนกปรอดได้ 3 นาที <laughs> ขอบคุณที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเรามาอัปเดตให้ดูใหม่นะคะ จนกว่าน้องจะบินหนีไปเนาะ